เซตอุปกรณ์ทำเพื่อที่จะอัดวิดีโอนะ เนี่ย ปีกมันยังไม่เสร็จครับเครื่องบินลำนี้ สังเกตว่าปีกมันต้องออกมาแบบนี้นะ เนี่ย แต่ปีกมันไม่ได้ออกมาเหมือนกันน่ะเราก็ต้องตัดต้องมีส่วนบางส่วนตัดนะครับ ก็น่าจะอีกสักพักนะครับ ส่วนวิดีโอที่ทำการซ่อมเครื่องบินก็เดี๋ยวรอเป็นวิดีโอหน้านะ เนี่ยฮะเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ที่จะบันทึกวิดีโอครับ อันนี้ก็จะเป็นขาหนีบที่เอาไว้ใช้ตลอดนะ แต่วันนี้มีคนมาหัดทำเครื่องบินด้วย นี่ครับ กำลังตัด กำลังติดสติกเกอร์
ดีครับ
<laughs> ทำยากไหมครับ
ยากครับ นึกว่าทำง่ายๆโคตรยาก
<laughs> นี่มันเรือ เรือหรืออะไรครับ
เรือบิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำเรือบิน เฮ้ย ปกติเขาเขาจะติดทีเดียวไปเลยนะ เขาจะไม่ตัดเป็นชิ้นแปะ ก็ อันนี้หางใช่ไหมครับ
หางครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่าแกนหางอันนี้
<laughs> อันนี้ออกแบบเมื่อวานแล้วก็ตัดแบบเมื่อวานนะฮะ แล้วก็ตัดปีกเรียบร้อยแต่ยังไม่ประกอบปีก นี่ยังไม่ต่อปีกนะฮะ แต่วันนี้เพื่อนเพื่อนจะทำการต่อปีก ส่วนผมก็เตรียมเตารีดแล้วครับ ที่จะติดสติกเกอร์ ส่วนผมก็เตรียมอุปกรณ์ทำวิดีโอ เครื่องบินตัวนี้นะให้เสร็จนะครับ ค้างมานานแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไอ้นี่ดูเครื่องตัด อันนี้เครื่องตัดเอ่อเครื่องตัดโฟมนะครับ เครื่องตัดโฟมที่จะตัดทำปีกนี่ ผมอัดวิดีโอไปแล้วครึ่งหนึ่งอะเมื่อวาน แล้วมันไม่ค่อยมีเวลาทำต่อนะ ก็เลย ก็เลยเอ่อเอาไว้ก่อนนะครับ ก็มันจะมาอัดต่อวันนี้ให้เสร็จไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ วันนี้งานก็เยอะด้วย อยู่จังหวัดไหน อยู่จังหวัดชัยภูมิครับ อยู่จังหวัดชัยภูมิ อันนี้ไม่ใช่ห้องประจำนะครับ <laughs> อันนี้เป็นขนอุปกรณ์มาทำข้างล่างนะ ข้างบนมันมืดนะ มันอัดวิดีโอไม่ได้ มีเครื่องบินอีกตัวหนึ่งที่ อันนี้เอามาเป็นต้นแบบให้เพื่อนนะครับ เนี่ย ก็อันนี้ก็ทำง่ายๆนะฮะ ทำออกมาก็จะคล้ายๆกันนะ ลักษณะคล้ายๆกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะไม่เกินสัปดาห์สัปดาห์หน้านะฮะ ก็จะได้ทำเครื่องบินลำนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปฝึกบิน ไม่ใช่ฝึกบินดิ ทดสอบบินพร้อมกับไอ้เครื่องบินที่ที่ซ่อมนะฮะ ที่เอามาให้ซ่อมนะ ไอ้ตัวนั้นซ่อมไม่ยากครับ ดูแล้วก็น่าจะง่าย ถ้าเกิดชุดไฟมันไม่พังนะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ